รอบนี้คนที่มาไลฟ์ขายของเนี่ยเขาขายยาบ้าฮะ
ค่ะ
ขายยาบ้าปรากฏตำรวจเนี่ยตามไปจับได้ขยายผลต่อเขาบอกซื้อมาจาก2แม่ลูก2แม่ลูกก็เลยโดนไปด้วยแต่ไปดูตอนที่เขาไลฟ์กันก่อนครับ
ฟันโอก็ไป standby กันเลยนะน้องๆหนูๆเดี๋ยวพี่จะไปละ เอ้ยนี่มันใช่ฟันโอเหรอน้องๆฮะ อ๋อมันใช่เหรอตายอ่ะ โอ้ ตายแล้วกำลังขายนมอยู่เลย
นี่ฮะกำลังขายขนมเขาบอกงี้
ค่ะ
ไอ้ขนมที่เขาว่าเนี่ยก็คือยาบ้าฮะนี่คือนายเทวาครับไลฟ์ใน Facebook ลักษณะคล้ายกับคนเมานะน้องๆนี่ ฟันโอเปล่า ฟันโอคืออะไรนะ
เออๆนั่นน่ะสิ
นะแล้วก็โชว์ยาบ้ากับอุปกรณ์การเสพภายในบ้านนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลบ่อพลอยจังหวัดตราดสุดท้ายฮะตำรวจบุกไปจับได้ทันควัน นายเทวารับสารภาพครับซื้อยาบ้ามาจากนางจันแก้วอายุ59ปีและนายยุ่นอายุ40ปี2แม่ลูกที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งตำรวจจับเทวาได้แล้วก็ขยายผลต่อนำกำลังไปตรวจสอบที่ห้องเช่านะฮะก็เจอนางจันแก้วกับนายยุ่นปรากฏมันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้คุณผู้ชมเพราะว่า2คนนี้เขาไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นนะฮะอ้างว่าต้องมีหมายศาลเจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงบัตรเจ้าหน้าที่ปปส.เข้าไปตรวจค้นพร้อมกับน้องหมา พบยาบ้าใส่ถุงพลาสติกแช่อยู่ในช่องแช่แข็งของตู้เย็นเนี่ย246 เม็ดนี่ฮะ จุดนี้ ส่วนนอกบ้าน น้องหมาตัวเมื่อสักครู่นี้ฮะ ปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จ นี่ดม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 ไปเจอยาบ้าใส่ถุงทิ้งไว้ข้างบ้านอีก5 เม็ดรวมแล้ว251 เม็ดนะครับก็เลยคุมตัว2แม่ลูกไปสอบปากคำที่โรงพักบ่อไร่แต่ความวุ่นวายยังไม่จบคุณผู้ชม ระหว่างที่นำตัว2คนนี้ขึ้นรถนายยุ่นเนี่ยเขาปฏิเสธผมไม่ได้ทำยาไม่ใช่ของผมผมถูกยัดยาไปดูบรรยากาศช่วงนี้ฮะ
พี่ครับของในตู้เย็นนี่ที่อยู่ในบ้านพี่เนี่ยพี่ยืนยันว่าไม่ใช่ของพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ของผมครับตอนแรกเขาเข้าตรวจกันทั้งสองรอบแล้วรอบสุดท้ายมาเปิดในตู้เย็นมีเลย
ครับแล้วมันอยู่ในตู้เย็นพี่ได้ไงฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็เข้ากันหลายคนเนี่ย
พี่ยืนยันใช่ไหม
ยืนยันผมยืนยัน
นายยุ่นเขายืนยันนะฮะเขาบอกว่าก็ตรวจมา2รอบแล้วอ่ะตอนแรกไม่มีอ่ะทำไมรอบสุดท้ายเปิดในตู้เย็นแล้วมีอ่ะมันไม่ใช่ของผมนะ เนี่ยใครมายัดยาผมหรือเปล่าแต่ไม่ต้องเป็นห่วงฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยตำรวจเขาจะมียุทธวิธีที่เขาต้องติดกล้องถ่ายไว้ตลอดนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ทีนี้พอไปถึงโรงพักตำรวจก็นำตัว2แม่ลูกมาสอบปากคำต่อนะครับทั้งคู่ก็ยังไม่ให้ความร่วมมืออยู่ดีนะฮะคือตำรวจจะตรวจฉี่ก็ไม่ยอมให้ตรวจครับ
เสพเราเล่นยาด้วยไหม ฮะเต็มที่เลย มีของกลางอยู่ในบ้านแล้วเนี่ย
รู้แล้วว่าเราเล่นด้วยไหม
ทำไมอ่ะ
ฮะ
อยากรู้ทำไมอ่ะ
จะได้ผลปัสสาวะไปตรวจ ทำไมไม่ให้ตรวจอ่ะ
ผมไม่ให้ตรวจ
ฮะ
แค่นี้ก็เยอะแยะแล้วจะต้องเอาเยี่ยวอีกเหรอ
นี่ฮะไม่ยอมให้ตรวจฉี่นะบอกว่าแค่นี้ก็เยอะแล้วจะต้องเอาฉี่อีกเหรอนะฮะซึ่งนางจันแก้วแม่ของนายยุ่นเนี่ยจริงๆเพิ่งจะเคยถูกล่อซื้อจับยาบ้ามาเมื่อเดือนที่แล้วฮะ
ค่ะ
แล้วอยู่ระหว่างประกันตัวสู้คดีก็ไปเจอยาบ้าในบ้านอีกนะฮะตำรวจก็เตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มเติมแล้วก็นำตัวทั้งคู่ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะถ้าเขารู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมโดนตำรวจยัดยาก็ต้องต่อสู้ตามกระบวนการไป
ค่ะ